แทนที่จะเป็นร่องอย่างนี้นะมันจะร่องอย่างนี้คดเคี้ยวไปมาอันนั้นจะเรียกเอ่อ anastomosis คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่าถ้ำมันเกิดในช่วงที่โถงถ้ำมันแคบๆมันจะกัดเซาะทั้งข้างล่างและข้างบนแต่เนื่องจากข้างล่างมันปรับไปเรื่อยๆตามการยกตัวอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ดูเหมือนมันลอยขึ้นบางคนอาจจะงงเกิดขึ้นได้ยังไงนะบางแห่งก็จะเป็นหลุมหลุมเหมือนไอ้กุมภลักษ์แต่กลับหัวทั้งในถ้ำถ้ำเชียงดาวมีที่เยอะๆก็คือถ้ำหินทรายถ้ำมืดที่อุบลนะฮะนั้นไปดูได้เลยถ้ำเจียด้วยนะครับคือยิ่งยิ่งหินหินทรายชัดเพราะว่าหินทรายเบสมันค่อนข้างขนานเวลาน้ำผ่านมันก็กัดเซาะทั้งบนกลุ่มพลักษ์แบบกลุ่มพลักษ์ปกติกลุ่มพลักษ์ตีลังกาและกลุ่มพลักษ์นองตะแคงไอ้แบบเป็นสามหมื่นรูอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาเฉลียงบางตัวนะผมดูแล้วอย่างภูมิสางที่มุกดาหารภูพระบาทที่อุดรเสาเฉลียงบางตัวข้างล่างเคยเป็นถ้ำมาก่อนบางถ้ำมันพังพอตรงนี้พังมันก็มันยังเห็นร่องรอยของไอ้เคปน็อตอยู่นะครับ